สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ นี่ก็เป็นก่อนช่วงเวลาตลาดเปิดนะครับ
อย่าลืม
เราก็จะมา
กดถูกใจกด กระดิ่งเพื่อติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ทำการ ดูหุ้นกันนะครับ โดยที่จะหาหุ้นที่จาก condition ง่ายๆ สบายๆนะครับ ก็คือ condition ที่ยัง สามารถ ดู indicator นะครับ ก็คือมี condition ที่มี indicator ต่างๆ ที่อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นหุ้นขาขึ้นนะครับ ก็สแกนออกมาได้ประมาณ นี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สำคัญก็คือตัวที่มี value หรือ volume เยอะๆนะครับ ซึ่ง สาม วันติดก็จะเป็นของ COM7 นะฮะ
อย่าลืมกดถูกใจกด กระดิ่งเพื่อติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
COM เซเว่น ก็ มีมา สาม วันติดเลยนะครับ ก็การซื้อการขายก็สูสีนะครับสำหรับตัว ซื้อขายนะครับ แล้วก็ประเด็นสำคัญอยู่ที่ Indicator เอ ดี เอ็กซ์ ครับอยู่เหนืออยู่เหนือเส้น ดี ไอ ลบนะครับ แต่อยู่ต่ำกว่าเส้น ดี ไอ บวกนะครับ ถ้า เอ ดี เอ็กซ์ ขึ้นไปตัดกับ ดี ไอ บวกก็จะอ๋อตัวนี้เป็น ดี ไอ บวกนะครับ ตัวกลางขออภัยนะถ้า ดี ไอ บวกนี่ขึ้นไปตัด เอ ดี เอ็กซ์ ได้นี่ก็ถือว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสำคัญนะครับสำหรับ COM เซเว่น คิดว่าจะทำ all time high ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผลิตภัณฑ์ของ Apple เข้ามาในตลาดก็ถือว่า เป็นตัวที่จะพา COM เซเว่น พุ่งกระโจนทะยานขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งราคาก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบสองจุดสองห้า นะครับ ซึ่งถ้าดูจากข่าวนะครับของ COM เซเว่น นะ ก็บัวหลวงตอนนี้ราคาเนี่ยเป้าหมายถือไว้ที่ หกสิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็ เค ที บี นะครับผลบวก iPad iPad Pro แล้วก็หลายๆอย่างนะครับจาก Apple นั้นก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป ผลบวกต่างๆนะครับจากการเปิดตัวของอผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับก็จะทำให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไปได้นะครับ โดยที่มีราคาเป้าหมายเหนือขึ้นไปอีกนะครับ ก็มีราคาเข้ามานะครับโดยราคาแนะถืออยู่ที่ แปดสิบห้า บาทนะครับสำหรับตัว เค ที บี โบรกเกอร์ เค ที บี ได้วิเคราะห์สถานการณ์ไว้นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท ก็ถือว่ายังมี gap เยอะนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปทำกำไรได้นะครับ ถ้าดูจาก indicator ต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่เข้าทำกำไรได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไป new high ได้อีกนะครับ ก็ให้ไว้ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับว่า COM เซเว่น นั้นมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ แปดสิบแปด แปดสิบห้า บาทนะครับ โดยที่ตอนนี้มีกรอบอยู่ที่สูงสุดที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า แล้วก็ต่ำสุดที่ ห้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาท เขาจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ จนสามารถที่จะทะลุกรอบขึ้นไปที่ แปดสิบ กว่าบาทได้ คิดว่าไม่นานเกินรอนะครับสำหรับ COM เซเว่น นะครับ น่าจะวิ่งขึ้นไปที่ แปดสิบ กว่าบาทได้ในไม่ช้านี้นะครับ จาก indicator ทุกตัวนะครับชี้ ทิศทางให้ไว้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปสำหรับตัวที่มี Value Value ต่อมาก็เป็น HANA นะครับ HANA Electric นี้นะ HANA Micro Electronics นะครับก็มีแนวโน้มนะครับที่ตอนนี้ก็เป็นในแนวโน้มทางด้าน sideway นะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะทำ New High ได้นะครับซึ่งถ้าดูจาก ดี ไอ ลบนะอยู่ด้านอยู่ด้านล่างสุดนะครับแล้วก็มี เอ ดี เอ็กซ์ อยู่เหนือสุดแล้วก็มี ดี ไอ บวกตามมาครับถ้า ดี ไอ บวกขึ้นไปตัด เอ ดี เอ็กซ์ ได้ก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นแรงมากนะครับซึ่งก็ดูจาก volume การซื้อขายก็ตอนนี้ก็ยังมีการขายมากกว่าการซื้อนะครับถ้าถ้าเรารู้เช่นนี้สมมุติว่าเราทราบจากตำแหน่งของ indicator แบบนี้นะครับแล้วก็ราคาประมาณนี้เราก็ค่อยๆทยอยเก็บไว้นะครับและถือว่า โอกาสของ HANA นั้นมานะครับโอกาสจะมาทันทีนะครับสำหรับ HANA นะครับเช่นเดียวกับ TQM นะครับก็เข้ามาใน สาม วันติดนะครับสำหรับหุ้นพวกนี้นะครับก็เราสแกนมา สาม วันนะครับตั้งแต่ สี่ วันนะตั้งแต่วันที่เริ่มสแกนเข้ามานะครับก็ยังคงสวยงามนะครับมี ดี ไอ ลบต่ำที่สุดนะครับตัวนี้ก็ใกล้จะไปตัดกับ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มีการซื้อมากกว่าการขายนะครับมี volume แม้จะประมาณ สาม ล้านกว่านะครับรวมกันทั้งสิ้นก็ยังถือว่าเล็กน้อยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่มีโอกาสที่จะ ดีดตัวกลับขึ้นไปที่ตัวเพดานด้านบนก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดเขากลับมาในกรอบด้านล่างสุดเขาก็จะสวิงตัวกลับขึ้นไปที่กรอบจุดสูงสุดนะครับถ้าสามารถทะลุขึ้นไปได้ก็จะไปทำ new high ได้นะครับครับตอนนี้ก็จอที่จะทะลุขึ้นไปนะครับสำหรับ TQM นะครับก็เพราะว่า จากสถานการณ์โควิดต่างๆก็มีโอกาสที่กลับเข้ามานะครับ สำหรับการทำประกันนะครับตัวถัดมานะก็เป็นตัว TAKUNI นะครับก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับก็ตอนนี้ก็ทำ all time high เรียบร้อยนะครับทำ all time high นะครับขึ้นมาสูงทีเดียวนะครับดูการซื้อก็การมีการขายมากกว่าการซื้อนะครับแต่ถ้าดูตัว เอ ดี เอ็กซ์ ก็มี ดี ไอ ลบอยู่ด้านล่างสุดนะครับมี เอ ดี เอ็กซ์ อยู่บนสุดแล้วก็มี ดี ไอ บวกตามขึ้นไปถ้า ดี ไอ บวกขึ้นไปตัด เอ ดี เอ็กซ์ ได้ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับสำหรับตัว TAKUNI นะครับ ดู time frame เดือนนะฮะ โอ้มีคำสั่งขายตรงนี้ซะแล้วนะฮะแต่ก็น่าจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้นะครับดูจาก indicator นะครับแล้วก็ปริมาณการซื้อขายนะครับก็ผลโดยรวมนะครับในหนึ่งเดือนก็มีการซื้อมากกว่าการขายนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็น่าจะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับโดยที่มีแนวต้านตรงที่ประมาณหนึ่งร้อย ไอ้ หนึ่งจุดห้าศูนย์ หนึ่งจุดห้าแปด นะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดห้าแปด นะครับแนวต้านกรอบด้านบนนะครับกรอบด้านล่างก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า แต่ถ้าดูแนวโน้มของหุ้นก็มีโอกาสเปิดขึ้นไปได้ต่อนะครับมีโอกาสขึ้นไปได้ต่อนะครับถ้าดูใน time frame week นะครับ ก็จะเห็นว่าโอ้ขึ้นไปได้สวยแล้วก็มี ดี ไอ บวกกำลังจะขึ้นไปตัด เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ปริมาณการซื้อขายนั้นก็มีการซื้อมากกว่าการขายนะครับ นี่ก็สำหรับ week นี้ก็ขึ้นไปเยอะทีเดียวนะครับ ก็ไปตัดที่กรอบด้านบนก็คือ หนึ่งจุดห้าแปด ถ้าไปตัดไปแตะเรียบร้อยก็จะย่อตัวลงมานะครับ ก่อนที่จะพุ่งตัวกลับขึ้นไปนะครับในกรอบด้านบนนะครับ คืออย่างที่เรียนให้ทราบว่ากรอบการสวิงการขึ้นการลงของราคานั้นนะครับ ก็จะมีเส้นปะล่างเส้นปะบนนะครับ ก็จะเป็นตัววัดนะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาแตะด้านบนเสร็จแล้วไม่สามารถทะลุกรอบได้ก็จะเด้งลงมานะครับ อันนี้เป็นกฎของ กราฟนะครับ พอเด้งลงมาเสร็จก็จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับซิกแซกขึ้นไปนะครับ อย่างตัวนี้เราก็ดูจะเห็นมีตัวจุดๆนี้คือพาราโบลิกรองรับนะครับ ก็หมายความว่าหุ้น ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็มาตอกย้ำตรงที่ Indicator เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ดี ไอ ลบนั้นลงต่ำสุดก็ถือว่ามีโอกาสที่จะขึ้นพุ่งขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ตลาดก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะดูจากข่าวว่าเขาเขาข่าวอะไรใหม่ๆมานะครับ ถึงทำให้ราคา พุ่งขึ้นไปได้อย่างนี้นะครับ ก็เปิด Opportunity Day ก็เลยทำให้ทุกคนเห็น มูลค่านะครับ แล้วก็ดูงบการเงิน น่าจะเป็นงบการเงินที่ ดีนะครับ ผลการดำเนินงาน ก็ดูจากข่าวที่มีใน อี เอฟ ไอ เอ็น เนี่ยนะฮะ ก็ดูปี หกสาม นั่นได้กำไรมากกว่าปี หกสอง นะครับ ก็แท้แสดงว่าได้กำไรนะครับ ก็เลยทำให้ราคากับดีดตัวพุ่งขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปที่เปิดตัวเกือบจะเห็นได้ว่าเป็นการเปิดกระโดดนะครับ มีช่องทักมีแกปตรงนี้ก็คือเปิดกระโดดขึ้นไป อย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะพุ่งเกิน หนึ่งจุดห้าแปด ขึ้นไปได้นะครับ สำหรับ TAKUNI นะครับ ดูตัวที่มี การจัดอันดับนะครับ เซตก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็บวกไป เจ็ดจุดสองห้า นะครับ โดยเราดูที่ตัว top Main Board Gainer นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น จี เจ เอส นะครับ พุ่งเข้ามานะครับ จี เจ เอส ก็เปิดตัวพุ่งขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับว่า ราคาของ ตัวแสดงผลก็คือตัว indicator นะครับ ก็คือตัวต้องมี ดี ไอ ลบนั้นอยู่ต่ำที่สุด นะครับ แล้วก็มี เอ ดี เอ็กซ์ ตัดกับ เอ ดี เอ็กซ์ มี ดี ไอ บวกตัดกับ เอ ดี เอ็กซ์ ตรงนี้นะจะเห็นว่าราคาก็พุ่งขึ้นไปทันทีนะครับ เมื่อไหร่ที่ ดี ไอ บวกนั้นพุ่งไปตัด เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ราคาก็จะดีดตัวขึ้นไปนะครับ เราก็มาดูที่ Bid Offer นะครับ ตอนนี้ก็ ราคาก็จะมาที่ ศูนย์จุดสามหก นะครับ เพราะว่า Offer นั้นน้อยกว่า Bid นะครับ ราคาก็จะไหลมาทางด้าน ราคาที่เป็นส่วนน้อยนะครับ มีข่าวยืนยัน มี indicator ยืนยันนะครับ มีการซื้อขายยืนยันนะครับ ราคาก็ขึ้นไปนะครับ อันนี้หุ้นเราดูกันง่ายๆอยู่แค่นี้นะครับ ไม่ต้องไป เล่นหุ้นที่มันยากๆนะครับ เราก็เลือกตัวที่มันเล่นง่ายๆ เช่นนี้นะครับ ในราคาที่เราสามารถเข้าซื้อได้ แล้วก็เก็งกำไรได้ทันที นะครับ แล้วดูถ้าเขาจะไปถึงที่เท่าไหร่ แล้วก็ดูที่ time frame month หรือ time frame week นะครับว่าเขาจะวิ่งขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับ มี แนวต้านที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นแนว แนวทางมองหุ้นแต่ละตัวอย่าง ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวต้านที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสามหก นะครับ ถ้าเมื่อถึงจุดแล้วถ้าเกิด มีกำลังมีพลังพอก็ทะลุขึ้นไปเลย ศูนย์จุดสามหก ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็ไหลมาที่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ศูนย์จุดสามหก ก็กำลังตามมานะครับ ระดับ ยี่สิบ กว่าล้านนี้ไม่ เล็กน้อยนะครับ มีการไล่หุ้นราคาหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นขนาดเล็กที่มีกำไรเยอะนะครับ จี เจ เอส เข้ามา สอง สอง บอร์ดเลยนะครับ เป็น most active volume นะครับ แล้วก็ gainer นะครับ ถือว่ามาได้สวยนะครับ อีกตัวที่สแกน ในวัน สอง วันนะครับ ก็คือตัว RCL นะครับ เราต้องจำให้ได้นะครับ หุ้นแต่ละตัวนั้นเป็นยังไงมาเป็นมายังไงนะครับ เห็นไหมครับว่า RCL นั้นมีแนวโน้ม ยังขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ราคาเป้าหมายที่โบกให้ไว้นะครับ มุมมองของ RCL เป็นเช่นไรนะครับ แล้วก็ดูราคา bid เห็นไหมก็จะมีตัวต้านราคาแนวรับอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ นะครับ และทีนี้ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบจุดเจ็ดห้า นี้ได้สบายๆแล้วนะครับ เป็นเช่นนี้ก็มีโอกาส เลย สามสิบเอ็ด ขึ้นมาได้ก็จะพุ่งเข้ามาที่ สามสิบสอง บาททันทีนะครับ ถือว่าสบายๆ ก็ เป็นว่าเราวันนี้เราก็ดูกันคร่าวๆสำหรับราคาแต่ละตัวประมาณนี้นะครับ ให้รู้จักว่าเราจะเข้ายังไงจะจะหาหุ้นเล่นยังไงนะครับ วิธีการดูหุ้นมองหุ้นแต่ละตัวเราต้องยึดตัว indicator เป็นหลักนะครับ เพราะว่าจะบ่งบอกว่าอย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ up นะครับ มั่นใจได้ในราคาของ ทิศทางของหุ้นนะครับ ก็รับรองว่าไม่ติดดอยแน่นอน นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
อย่าลืมกดถูกใจกด กระดิ่งเพื่อติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ